ต่อกันที่ทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมซ้อมแผนคนร้ายกราดยิงในหลักสูตร Active Shooter นะครับณโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายกราดยิง Active Shooter โดยมีคณะครูฝึกนะครับนำโดยพันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภารัตน์ผู้กำกับการ1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1พันตำรวจโทคงศักดิ์ศรีโหนรองผู้กำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษพันตำรวจโทชายวุฒิชายโอลานรองผู้กำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ191มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ซึ่งบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยทีเดียวนะครับน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับน้องๆเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยฮะก็เป็นเด็กๆของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับก็มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.3 ไปจนถึงชั้นม.6 นะครับรวมไปถึงคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับรวมฝึกภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติสำหรับหลักสูตรหนีซ่อนสู้หรือว่า
ค่ะ
Active Shooter นั่นเองครับ โดยการฝึกในครั้งนี้โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยก็ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุกรณีคนร้ายก่อเหตุยิงกราดหรือว่ากราดยิงนะครับในหลักสูตร Active Shooter ซึ่งก็แบ่งเป็น2ส่วนก็คือการอบรมภาคทฤษฎีและการฝึกอบรมภาคปฏิบัติโดยได้แบ่งเป็น3หัวข้อนะครับหัวข้อที่1ก็คือเรื่องของการปฏิบัติเพื่อพบ IED ระเบิดนั่นเองซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยทราบว่าเมื่อไปพบวัตถุเข้าข่ายที่จะเป็นระเบิดควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ต่อมาหัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการรักษาบาดแผลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุร้ายเพื่อที่จะลดการสูญเสีย และหัวข้อที่3นะครับก็คือการหนีซ่อนแล้วก็สู้
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการสาธิตเหตุการณ์จริงว่าเมื่อมีคนร้ายก่อเหตุยิงกราดจะมีวิธีการในการเอาตัวรอดออกมาอย่างไรนั่นเองครับถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กๆที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเด็กเล็กนะฮะเราก็จะเห็นภาพเด็กเล็กเนี่ยฮะคุณผู้ชมคือแววตาของเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการเข้ารับฝึกอบรมอย่างเต็มที่ก็คือเป็นเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.3 ไปจนถึงนะครับพี่ๆชั้นม.6 เลยทีเดียวอ่ะนี่นะครับก็น่าจะเป็นการแบ่งแล้วก็คละกลุ่มกันนะครับสำหรับการฝึกอบรมที่เกิดขึ้นในกลุ่มเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีทั้งเด็กเล็กเด็กโต
ค่ะ
นะครับก็มีหลากหลายวัยอันนี้ก็น่าจะเป็นการจำลองคนร้ายนะครับที่เข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ของโรงเรียนหรือว่าสถาบันการศึกษาเราเนี่ยจะเอาตัวรอดอย่างไรหรือจะจู่โจมอย่างไรด้วยวิธีการที่ถูกต้องนั่นเองครับ นอกจากนี้ในกิจกรรมการฝึกก็มีเรื่องของสถานการณ์จำลองโดยจะมีคนร้ายเข้ามาในสถานที่ที่กำหนดแล้วก็กราดยิงใส่กลุ่มผู้ฝึกซ้อมนะครับเพื่อให้ผู้ฝึกซ้อมใช้ทักษะที่อบรมมาในการปฏิบัติภารกิจโดยจะสามารถประยุกต์ใช้ในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้อันนี้หลายคนน่าจะจดจำกันได้
ค่ะ
เทอร์มินอลใช่ไหมครับที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาก็เคยเกิดเหตุกราดยิงมาแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆและสถานที่โล่งแจ้งเป็นต้นนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยทีเดียว
ต้องบอกคุณผู้ชม ใช่แล้วค่ะ คือจริงๆแล้วปัจจุบันนี้มันอาจจะมีเรื่องของข่าวที่ออกมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คลุ้มคลั่งต่างๆ แล้วก็มีการบุกไปตามโรงเรียนด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆที่เป็นนักเรียนเองอาจจะเป็นเด็กเล็กเนี่ยยังไม่รู้วิธีการป้องกันตัว หรือว่าจะต้องหนีไปช่องทางไหน หรือว่าจะต้องซ่อนอย่างไร แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เราประเมินแล้วว่าต้องต่อสู้เนี่ย จะต้องเป็นเหตุการณ์ประมาณไหนถึงต้องต่อสู้เลยนะคะ และถ้าต่อสู้ต้องใช้ยุทธวิธีอะไรยังไงบ้าง การที่ได้รับการอบรมแบบนี้เชื่อว่าน้องๆได้รับความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้เวลาที่เดินทางมาโรงเรียนแล้วเจอเหตุการณ์นะอาจจะมีบุคคลคลุ้มคลั่งเข้ามาก่อเหตุ หรืออาจจะอยู่นอกโรงเรียนเช่นห้างสรรพสินค้าก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองหรือว่าดูแลตัวเองได้ด้วยค่ะ
ครับคือดูบรรยากาศภายในห้องนี้นะครับคุณผู้ชมคือมันคึกคักอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่
เด็กๆก็ตั้งอกตั้งใจในการฝึกก็มีทั้งการฝึกนะฮะภายในห้องประชุมดังกล่าวแล้วก็ฝึกข้างนอกด้วย
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบริเวณพื้นที่โล่งแจ้งนะเราจะเอาตัวรอดอย่างไรเด็กๆนี่นะครับก็คือหลายชีวิตมากๆนะครับไม่แน่ใจว่านะฮะหลักกี่คนอาจจะถึงหลักร้อยคนนะครับสำหรับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเพราะว่าก็หลากหลายระดับชั้น
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกก็คือป.3 ไปจนถึงม.6 เลยทีเดียวเนี่ยฮะพี่ๆก็นะครับได้ทำการปฐมพยาบาลน้องๆนะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นแบบนี้นะครับจะต้องให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรนั่นเองครับ
ใช่ ค่ะ